เดี๋ยวเราเอาของไหว้ขึ้นให้นะ
สวัสดีครับ FC ทุกท่านวันนี้ก็ได้เดินทางมาถึง
ขอบคุณค่ะ
บ้านของน้องทองแดงนะครับ
ก็
นี่นะครับ กับแม่ครูแอ๊วนะครับ มาถึงบ้านครับ
ของเล่นน้อง
น้องทองแดง
ขออนุญาตนะครับ
นี่นะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แล้วก็จะมีไข่ไก่ อยู่ข้างในนะครับ
สวัสดีครับ น้องน่ารักมากนะคะ น้องเป็นเด็กที่น่ารักแล้วก็อ่อนโยนมากนะคะ
ไข่ไก่สีแดงนะครับ นี่นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นตัวเลขอะไรนะ
เห็นใบหน้าของน้องไหมคะ น้องเป็นเด็กที่น่ารักจริงๆนะคะ
นี่นะครับ
เป็นกุมารทองที่น่ารักมากนะคะ จิ้มลิ้มนะคะ
ตอนนี้แม่ครูกำลังคุยกับน้องทองแดงอยู่นะครับ
น้องน่ารักที่สุดเลย น่ารักที่สุดเลย <laughs> หนูเห็นไหมคะลูก มีคนเห็นหนูเยอะแยะเลย นะคะ มีคุณป้าคุณน้าดูหนูเยอะแยะเลยนะคะ พี่ทองแดง นะคะลูก หนูเห็นไหม สวัสดีครับ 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 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78ค่ะ
78 ดอกนะครับธูปมงคลวันนี้ นับได้78
8
ดอก สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้กับช่องแม่ครูแอ๊ว พารวยด้วย สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ